วันนี้เราก็จะ มาแนะนำนะครับเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับเหรียญเสือเดี่ยวนะครับ บางคนเรียกว่าเหรียญนพเก้านะครับนี่ข้างหลังจะมีคำว่านพเก้าเขียนนะครับนี่เห็นไหมนพเก้า อันนี้นะครับมีโค้ดนะครับมีโค้ดอุแล้วก็โค้ดนะบางเหรียญก็เป็นโค้ดตะกร้อนะครับนี่ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆสมาชิกเห็นแบบนี้นะครับ จำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ต้องจำใบหน้าหลวงปู่ให้แม่นนะครับนี่ มองไปที่ในดวงตาหลวงปู่นะครับลูกตาจะเป็นเม็ดเลยนะครับนี่ นะครับเห็นไหมจะเป็นเม็ดเม็ดเลย นี่ครับ เป็นเม็ดเม็ดเลยนะครับสองข้างนะครับเป็นเม็ดเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆสมาชิกนะครับสังเกตบริเวณลายผมนะครับ คมชัดมากเลยนะครับลายผมหลวงปู่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับลายผมคมชัดมากเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับลายผมจะคมชัดนะครับนี่ ครับ แล้วเพื่อนๆนะครับสังเกตตรงบริเวณตัวหนังสือนะครับจะไม่เรียบนะครับจะเป็นแบบ ตุ่มๆนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยบริเวณตัวหนังสือนะครับเนี่ย จะไม่เรียบนะครับเนี่ย จะเป็นตุ่มๆๆๆนะครับ แล้วสังเกตนะครับจะมีเส้นรัศมีวิ่งตลอดนะครับขอบเหรียญเห็นไหม จะเป็นรัศมีเส้นวิ่งตลอดนะครับ นี่นะครับ มาดูฝั่งนี้เหมือนกันนะครับนี่ครับเห็นไหมตัวหนังสือจะไม่เรียบนะครับ บนตัวหนังสือจะเป็นเหมือนนะมีคล้ายๆเส้นรัศมีวิ่งตลอดนะครับนี่ นะครับเห็นไหม นี่ครับ แล้วมาดูบริเวณสังกตินะครับนี่สังกตินะครับ นี่นะครับจะมีเส้นวิ่งนะครับที่สังกตินะครับนี่ เห็นไหมนี่โค้ดอุอันนี้โค้ดอุนะครับนี่ ตอกเต็มมั่งไม่เต็มมั่งนะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้ นี่นะครับ บริเวณเสือนะครับนี่ ตรงเสือนะจะมีเส้นเห็นไหมนี่ ใต้เท้าเสือนี่จะมีเส้นนะครับนี่เส้นวิ่ง นี่นะครับ เห็นไหมในบริเวณร่องคำว่าพิเศษจะมีไหนนะเอียงๆหน่อยนะครับจะเห็นเส้นวิ่งนะครับเนี่ย เฉียงๆนะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับด้านหน้านะครับสังเกตนะครับรูเจาะนะครับนี่เพื่อนๆสมาชิกจะเจาะไม่ได้เต็มรูนะครับเห็นไหม จะมีเนื้อเหลือนะครับ ที่รูจะมีเนื้อเหลือนะครับเห็นไหม นี่ครับ ด้านหน้าไม่มีอะไรมากนะครับหันมาดูด้านหลังนะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับจำไว้นะครับนี่ เหรียญหลวงพ่อสุดส่วนใหญ่จะมีขี้ปิ้นนะครับนี่เห็นไหม นี่จะมีขี้ปิ้นนะครับเนี่ยด้านหลังเนี่ยจะมีขี้ปิ้นเห็นไหม หยิบมาเนี่ยจะมีขี้ปิ้นเลยนะครับนี่ แล้วเพื่อนๆมาดูรัศมีนะครับนี่จะมีเส้นรัศมีวิ่งแถวๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราส่องให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับในร่องยันนะครับ จะมีเส้นรัศมีวิ่งนะครับวันนี้ กล้องส่องมันไกลไปหน่อยนะครับมันโฟกัสยากครับวันนี้ นี่ครับเห็นไหมนี่ จะมีรัศมีวิ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมในร่องยันนะครับเห็นไหม นี่นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเล่นง่ายนะครับจำใบหน้าให้แม่นอย่างเดียวนะครับเรามาดูด้านข้างนะครับนี่เห็นไหม ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับเนี่ยนะตัดแล้วก็ฉีกขาด นี่ครับตัดแล้วก็ฉีกขาดครับ นี่ครับไม่ยากนะครับนี่ นะครับเห็นไหมตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับปกติ เดี๋ยวน้องพ่อสุดนะครับเล่นไม่ยากนะครับนี่ ท่านใดมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ